เพราะว่าอีดายองเนี่ยเป็นคนโมโหร้ายทำร้ายจิตใจด้วยถ้อยคำด่าทอรุนแรงดูถูกเหยียดหยามรวมถึงการทำร้ายร่างกายมีครั้งหนึ่งเนี่ยที่อีดายองแล้วก็คุณพักเนี่ยทะเลาะกันในบ้านนะครับและในขณะนั้นก็มีคุณพ่อคุณแม่สามีอยู่ด้วยพอดีอีดายองไม่พอใจครับที่พ่อแม่สามีเนี่ยพยายามห้ามปรามและบอกให้เธอใจเย็นๆเธอตัดสินใจเดินไปที่ครัวครับและเปิดแกะลิ้นชักหยิบมีดขึ้นมาแล้วก็ขู่ครับว่าจะทำร้ายพวกเขา
Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
Sport Journey brought to you by
ศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sport Journey กับผมโจอี้ชัยยุทธนะครับทาง Mission to Pluto Podcast นะครับถ้าใครที่ฟังอยู่ช่องทาง YouTube ยังไงรบกวนฝากกด Subscribe หรือว่ากดติดตามช่องของเราไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเห็นชื่อตอนของเราแล้วสนใจเป็นอย่างมากนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องฉาวของวงการวอลเลย์บอลเกาหลีอีกแล้วครับไม่ใช่ใครที่ไหนเลยก็คืออีดายองแล้วก็อีแจยองที่เราเคยเล่าให้ฟังไปในตอน อี พี ยี่สิบหก นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยวีรกรรมของคู่แฝดก็ได้มีการบูลลี่เพื่อนสมัยเรียนที่เรื่องราวเนี่ยมันผ่านมาแล้วกว่าสิบปีนะครับแล้วก็ออกมาแฉว่าเธอเนี่ยเจออะไรกับชีวิตบ้างโหมรสุมต่างๆแล้วก็เห็นว่าคนที่บูลลี่เธออย่างอีแจยองแล้วก็อีดายองเนี่ยยังคงได้ดิบได้ดีเนาะเธอก็เล่าว่าตอนนั้นเนี่ยถูกแฝดสองคนนี้เนี่ยแหละครับทุบตีกดขี่ใช้งานบ้างก็ให้คุกเข่ากับพื้นนะครับชกหน้าเพื่อนวีนเพื่อนสั่งให้เพื่อนทำท่าสควอตทิ้งไว้นะครับเพื่อเป็นการลงโทษเพื่อนๆในทีมที่ทำให้ทีมแพ้แต่ยกเว้นคู่แฝดสองคนนี้เนี่ยที่ไม่ต้องได้รับการลงโทษใดๆนะครับซึ่งก็ตอนนั้นผมก็เกิดคำถามนะว่าทำไมเพื่อนๆในทีมถึงยอมนะไหนจะโดนไถเงินด้วยการหยิกท้องแล้วก็ชกเข้าที่หัวเพื่อนนะครับจนกว่าเพื่อนคนนั้นเนี่ยจะยอมหยิบเงินยกให้กับอีจายองแล้วก็อีดายองนะครับบางก็โดนว่าเรียกพ่อแม่เพื่อนลับหลังด้วยถ้อยคำหยาบคายดูหมิ่นดูถูกต่างๆนานาหนักสุดเนี่ยที่ผมรู้สึกว่าไม่ดีเลยก็คือการที่เธอเนี่ยไม่หิวข้าวแล้วก็กินข้าวแล้วก็รู้สึกว่าเออไม่อยากกินละเอาข้าวของเธอเนี่ยไปเทรวมกับข้าวที่เพื่อนกำลังกินอยู่หรือว่าใส่ในถ้วยซุปของเพื่อนให้มันดูเละๆอะไรประมาณนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็สั่งเพื่อนครับว่ากินเข้าไปให้หมดต้องกินให้หมดบังคับเพื่อนแล้วก็นั่งดูจนกว่าเพื่อนจะกินหมดด้วยคือเป็นอะไรที่โหดร้ายมากๆเลยหรือคือเขาก็เล่าให้ฟังว่าในตอนนั้นเนี่ยทั้งคู่สองคนนี้เนี่ย เก่งมากมีฝีมือแล้วก็เป็นกำลังหลักของในทีมโรงเรียนนะครับทุกคนจะมีความเกรงใจเธอเนื่องจากว่าความเก่งรวมถึงรูปร่างคือสูงใหญ่แข็งแรงแล้วก็เป็นที่ popular จึงไม่มีใครเนี่ยกล้าที่จะไปมีเรื่องมีราวเลยคือถ้าใครที่ยังไม่เคยฟังรายละเอียดของการที่บูลลี่เพื่อนในตอนนั้นเนี่ยก็อาจจะลองย้อนกลับไปฟังได้ใน อี พี ยี่สิบหก ของ Sport Journey นะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายอดวิวเนี่ยไปไกลกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน เข้าไปแล้วยังไงขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้เนี่ยก็เลยมาเล่าให้ฟังต่อครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยหลายคนก็คิดว่าเรื่องราวดราม่าในวันนั้นมันน่าจะจบลงแล้วมันไม่น่าจะมีอะไรไปมากกว่านี้สองคนนี้น่าจะหมดอนาคตไปแล้วด้วยซ้ำไม่น่าจะมีเรื่องอะไรให้แฉแต่กลายเป็นว่ามีเหยื่อของหนึ่งในคู่แฝดนั้นออกมาแฉอีกแล้วครับและคนคนนั้นเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนครับ บอกว่าเป็นอดีตสามีของอีดายองโอ้โหตอนนี้เนี่ยพอมีข่าวออกมา ตอนออกมาแฉเนี่ยกลายเป็นว่าทั้งเกาหลีทั้งเซเลบริตี้ผู้มีชื่อเสียงหรือว่าแม้กระทั่งคนทั่วไปเนี่ยตกอกตกใจแล้วก็งงเลยครับว่าอีดายองเนี่ยไปแต่งงานไปมีสามีตอนไหนเพราะว่าสองคนนี้เนี่ย popular และก็เป็นที่รู้จักในประเทศเกาหลีมากๆรวมถึงแฟนวอลเลย์บอลทั่วประเทศไทยก็รู้จักเธอแต่ก็งงไปตามๆกันว่าเอ๊ะไปแอบแต่งงานตอนไหนโดยที่คุณพักเนี่ยขออนุญาตใช้คำว่าคุณพักเป็นนามสมมุตินะครับออกมาแฉว่าตัวเองอ่ะถูกรังแกกลั่นแกล้งทำร้ายจิตใจโดนใช้มีดเนี่ยขู่ฆ่าเอาชีวิตนะครับจนตัวเองเนี่ยเครียดมากๆแล้วก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าครับแล้วก็ยังหนำซ้ำ พ่อแม่ของคุณพักก็โดนอีกด้วยนะครับทีนี้ครับมาพูดถึงสาเหตุที่คุณพักออกมาแฉกับเรื่องราวครั้งนี้ดีกว่าคือคุณพักออกมาบอกว่ามันไม่ใช่อะไรนะที่ต้องออกมาพูดแบบนี้เนี่ยแล้วก่อนหน้านี้คือได้ทำการฟ้องหย่าไปแล้วแต่ว่าต้องการเรียกร้องให้ความยุติธรรมมันเกิดขึ้นกับตัวเขาก่อนที่ทั้งคู่สองคนนี้เนี่ยจะมีการเซ็นสัญญากับทีมใหม่กับประเทศกรีซนั่นเองครับก็คือเหมือนประมาณว่าทั้งคู่เนี่ยจะไม่ได้อยู่เกาหลีแล้วจะมีการบินไปเซ็นสัญญาไปค้าแข่งกับสโมสรใหม่ที่ประเทศกรีซแล้วการที่จะฟ้องร้องเนี่ยมันคงเป็นเรื่องที่ยากมากเขาก็เลยตั้งใจว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยอยากจะเคลียร์เรื่องให้จบก่อนที่ทั้งคู่จะบินไปนะครับโดยเมื่อวันที่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมานั่นแหละสื่อกีฬาของประเทศกรีซนะครับรายงานว่าอีจายองแล้วก็อีดายองคู่แฝดอดีตนักตบทีมชาติเกาหลีใต้และก็เป็นอดีตผู้เล่นของทีมฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์นะครับต้นสังกัดเก่าเตรียมตัวนะครับย้ายไปร่วมทีมที่มีชื่อว่า พี เอ โอ เค Thessaloniki นะครับขออภัยถ้าออกเสียงผิดนะสโมสรในประเทศกรีซนะครับ ยังเปิดเผยต่ออีกด้วยว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติอนุมัติด้วยนะให้อีจายองกับอีดายองเนี่ยสามารถย้ายไปร่วมทีมได้โดยมีผลในฤดูกาลหน้านั่นเองหลังจากที่ทั้งคู่นั้นโดนแบนนะครับในประเทศเกาหลีเนี่ยสมาคมวอลเลย์บอลเกาหลีหรือว่า เค วี เอ เนี่ยรวมถึงสโมสรต้นสังกัดเก่าของเธอนะครับก็คือฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์นะครับต้นสังกัดเก่าในโคโววีลีกอย่างไม่มีกำหนดเลยทุกคนก็คิดว่าเออน่าจะหมดอนาคตแล้วแต่ล่าสุดนะ เอฟ ไอ วี บี นะครับหรือว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลระหว่างประเทศเนี่ยก็ได้มีการอนุมัติและในการโอนย้ายอีจายองและอีดายองในการไปเล่น พี เอ โอ เค ในฤดูกาลหน้าสำเร็จเรียบร้อยแล้วโดยทั้งคู่เนี่ยมีกำหนดว่าจะเดินทางในวันที่สิบหกตุลาคมนี้นะอ่าโดยมีรายงานว่าก่อนที่จะเดินทางไปเนี่ยจะมีการจัดงานแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไปเล่นที่กรีซแล้วก็อาจจะพูดถึงประเด็นดังกล่าวก็คือที่คุณพักเนี่ยออกมาแฉอีกด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าวันที่ผมอัดรายการเนี่ยเป็นวันที่สิบสองตุลาคมจึงยังไม่ทราบว่าเธอจะได้มีการแถลงอะไรยังไงยังไงถ้าเพื่อนๆที่ทราบข่าวเนี่ยอาจจะแวะมาบอกคนอื่นๆในช่องทางคอมเมนต์ใน YouTube กันได้นะครับโดยอดีตสามีของอีดายองนะครับที่ชื่อว่าคุณพักนามสมมติคนนี้เนี่ยแหละครับได้ไปให้สัมภาษณ์ครับกับนักข่าวสื่อชื่อดังอย่าง News ไนน์ นะครับช่องทีวีโชซอนนะครับเมื่อวันที่แปดตุลาคมที่ผ่านมาว่าเขากับอีดายองได้แต่งงานกันและจดทะเบียนสมรสในเดือนเมษายนปี สองพันสิบแปด หรือว่าย้อนกลับไปก็ประมาณสักสามปีกว่าๆนะคือเขาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ยทั้งคู่ออกเดทด้วยกันเพียงแค่สามเดือนเองนะคือจีบกันเดทกันเพียงแค่สามเดือนก่อนที่ในเดือนเมษาเนี่ยทั้งคู่จะตัดสินใจแต่งงานกันในตอนที่อีดายองมีอายุเพียงแค่ยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นคุณพักก็เลยได้มีการจดทะเบียนสมรสกับเธอแต่งงานและอยู่กินด้วยกันแต่เล่าว่าเวลาทั้งหมดทั้งมวลในการที่หลังจากแต่งงานและจดทะเบียนสมรสอยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่กันเพียงแค่สี่เดือนเท่านั้นนะย้ำคือแค่สี่เดือนเท่านั้นคือสั้นมากๆแต่ในช่วงสี่เดือนเนี่ยแหละที่คุณพักบอกว่าชีวิตเหมือนตกนรกทั้งเป็นครับคือเล่าให้ฟังว่าเจออะไรบ้างพฤติกรรมที่รุนแรงของฝ่ายหญิงทำใส่คุณพักอยู่เป็นประจำตลอดเวลาเพราะว่าอีดายองเนี่ยเป็นคนโมโหร้ายอยู่เสมอๆทำร้ายจิตใจด้วยถ้อยคำด่าทอรุนแรงดูถูกเหยียดหยามรวมถึงการทำร้ายร่างกายด้วยการทุบตีเขาผลักเขาแรงๆให้ล้มลงกับพื้นให้ติดผนังหรือด่าว่าอะไรต่างๆนานาคือเขายังนำหลักฐานการแชทพูดคุยกับอีดายองที่อีดายองเนี่ยเหมือนต่อว่าตำหนิคุณพักที่ตอบช้าในเหมือนมันในไลน์ของเกาหลีนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าอีดายองอ่ะเออพิมพ์มาว่ามีตากับมือไว้ทำไมมันน่าโมโหจริงๆอ่านแล้วทำไมไม่ตอบอะไรประมาณนี้ซึ่งคุณพักก็รู้สึกว่าเออทำไมถึงต้องพูดอะไรแบบนี้กับเขานะครับแถมยังมีข้อความว่าเนี่ยป่วยทางจิตหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็ดูถูกต่างๆนานาเยอะมากสารพัดเลยครับไม่เพียงแค่นั้นนะครับคุณพักเนี่ยยังเล่าให้ฟังต่อว่าไม่ใช่เพียงแค่พักคุณพักที่โดนนะแต่รวมไปถึงคุณพ่อแม่สามีก็คือคุณพ่อคุณแม่คุณพักนั่นแหละโดนด่าสาปแช่งพ่อแม่ต่อหน้าและลับหลังเสมอครับยังบอกอีกด้วยว่าตัวเธอเองเนี่ยก็คืออีดายองจะสามารถทำอะไรจะพูดอะไรก็ได้ไม่ต้องสนใจบอกว่าเธออยากจะพูดอะไรก็ตามเธอพูดได้ตามที่เธอต้องการรวมถึงการด่าหยาบคายด้วยมีครั้งหนึ่งเนี่ยที่อีดายองแล้วก็คุณพักเนี่ยทะเลาะกันในบ้านนะครับและในขณะนั้นก็มีคุณพ่อคุณแม่สามีอยู่ด้วยพอดีอีดายองไม่พอใจครับที่พ่อแม่สามีเนี่ยพยายามห้ามปรามและบอกให้เธอใจเย็นๆเธอตัดสินใจเดินไปที่ครัวครับและเปิดแกะลิ้นชักหยิบมีดขึ้นมาแล้วก็ขู่ครับว่าจะทำร้ายพวกเขาโอ้คือถ้าเป็นอย่างที่เล่านี่คือน่ากลัวมากๆนะครับคือคุณพักก็ออกมาแฉว่าเอออีดายองเนี่ยมีพฤติกรรมความรุนแรงยังไงบ้างแต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้ครับ คือคุณพักเล่าให้ฟังว่าไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยก็ดูเหมือนว่าอีดายองจะไม่เคยถูกใจหรือไม่เคยจะรู้สึกดีกับเขาเลยแม้กระทั่งตอนที่คุณพักเนี่ยกับอีดายองนัดว่าจะไปเจอที่หอพักของอีดายองสมมุติว่าเวลา เจ็ดโมงแต่ว่าคุณพักเนี่ยไปเลทเพียงแค่หนึ่งนาทีไปถึง เจ็ดโมงหนึ่งนาทีอีดายองเนี่ยระเบิดใส่คุณพักเลยครับโอ้โหทั้งทุบตีทั้งด่าทอทั้งว่าด้วยความรุนแรงคือคุณพักเนี่ยบอกว่าอีดายองแข็งแรงมากคือถ้าใครยังไม่ทราบนะครับว่าคุณอีดายองเนี่ยสูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรนะครับก็คือเป็นนักวอลเลย์บอลที่มีรูปร่างสูงใหญ่แล้วก็แข็งแรงนะการที่จะกระโดดตบอะไรเนี่ยการบล็อกเนี่ยคือเธอแข็งแรงแล้วก็เก่งมากๆครับคุณพักก็เล่าต่อครับว่าเขาเนี่ยจากการที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ต่อเนื่องเป็นเวลาเพียงแค่สี่เดือนนะแต่ว่าชีวิตเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยครับเขากลายเป็นคนที่วิตกจริตครับหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลาบางครั้งเก็บไปฝันร้ายครับ จนสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ไหวครับต้องไปหาจิตแพทย์ไปพบหมอเลยซึ่งคุณหมอเนี่ยก็ได้วินิจฉัยออกมาครับว่าคุณพักเนี่ยมีอาการวิตกจริตเป็นโรคแพนิคซึ่งเป็นหนึ่งในโรคของเอ่อโรคซึมเศร้านั่นเองครับบางครั้งเนี่ยคุณพักกลัวว่าจะโดนใครสักคนมาทำร้ายคือมันมีอาการหลอนอยู่ตลอดเวลาครับซึ่งมันเกิดความเครียดรู้สึกว่าตัวเองไม่ปลอดภัยนอนไม่หลับคือต้องกินยาช่วยเสมอแล้วก็มีความเปราะบางทางความเครียดคือถ้ามีความเครียดนิดนึงก็คือคุณพักก็จะแพนิคไปเลยซึ่งโรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่อันตรายแล้วก็น่ากลัวมากๆคือจากที่ผมเคยคุยกับหมอนะคือคนที่เป็นโรคนี้คือน่าสงสารมากนะครับ อีกทั้งคุณพักเนี่ยยังได้หยิบใบรับรองแพทย์เนี่ยมาโชว์ให้ดูเพื่อเป็นหลักฐานว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับเขาเล่าต่อว่าหลังจากที่เกิดการเลิกลากันไปสี่เดือนเนี่ยคุณพักได้ตัดสินใจนะครับหารือกับทนายความในการฟ้องหย่าแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันถูกชะงักลงไปครับจากการที่อีดายองและอีจายองเนี่ยถูกเพื่อนเมื่อสิบปีที่แล้วมาแฉเรื่องราวพวกนี้ไปทำให้กระบวนการหรือว่าการดำเนินคดีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันเงียบแล้วก็หายไปครับจนเขารู้สึกว่าเนี่ยเอ่ออีแจยองและอีดายองเนี่ยจะเดินทางไปต่างประเทศแล้วก็เลยต้องพยายามออกมาเรียกร้องก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไปนะครับคุณพักและทนายได้ปรึกษาหารือกันว่าจะมีข้อเรียกร้องดังนี้นะครับเขาต้องการเงินชดเชยจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเจอเนี่ยประมาณห้าร้อยล้านวอนฟังดูอาจจะเยอะแต่จริงๆเราก็ประมาณสักสิบสี่ล้านบาทครับอีกทั้งยังต้องการให้อีดายองเนี่ยโอนอสังหาริมทรัพย์ของฝ่ายหญิงมาเป็นชื่อของเขาในเนื้อข่าวไม่ได้ระบุนะครับว่าอสังหาที่ว่าเนี่ยเป็นที่ดินคอนโดหรือว่าเป็นบ้านหรือเป็นอะไรนะครับแต่ว่าหลังจากที่การออกมาแฉของคุณพักออกมาพูดแบบนี้เนี่ยทางตัวแทนของอีดายองนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับเรื่องนี้เช่นเดียวกันเขาออกมาให้สัมภาษณ์เขาว่าเรื่องที่คุณพักออกมาแฉเนี่ยมันไม่เป็นความจริงมันถูกบิดเบือนพอสมควรเลยโดยตัวแทนของอีดายองยังบอกอีกด้วยว่าสิ่งที่คุณพักพูดมันบิดเบือนไปจากความเป็นจริงค่อนข้างเยอะแต่ ยอมรับนะว่าทั้งคู่เนี่ยเคยแต่งงานด้วยกันจริงแล้วก็เป็นเพียงแค่สี่เดือนเท่านั้นก็คือมีมูลนั่นแหละครับแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ฝ่ายชายพูดอยู่ฝ่ายเดียวอีกทั้งฝ่ายตัวแทนอีดายองและอีแจยองนะครับก็ยังไม่ได้ออกมาตอบโต้หรือให้ข้อมูลอะไรไปมากกว่านี้อาจจะเพราะว่าเออไม่อยากให้มันกลายเป็นกระแสที่มันถูกตีไปเรื่อยๆคือยิ่งมีใครออกมาพูดเรื่องมันก็ยิ่งถูกเป็นที่น่าสนใจแล้วคนก็จะพูดถึงแล้วก็มันก็จะมีเงียบเนาะคือเรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นว่าประเด็นสื่อโซเชียลเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็พูดรวมถึงขุดคุยส่งต่อนะครับมีทั้งหลักฐานการพูดคุยแชทที่ผมเล่าให้ฟังรูปภาพที่ทั้งคู่เนี่ยเคยถ่ายพรีเวดดิ้งก็หลุดออกมาว่าเคยแต่งงานด้วยกันจริงๆนะล่าสุดครับ ทางต้นสังกัดใหม่นะครับของทั้งคู่อย่าง พี เอ โอ เค เนี่ยเทสซาโลนิกิในประเทศกรีซนะครับบอกว่าทราบเรื่องนี้แล้วนะและได้ออกมาให้ความเห็นเรื่องนี้ด้วยว่าณตอนนี้ข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเกี่ยวกับอีดายองเนี่ยมันเป็นเพียงข้อกล่าวหาของฝ่ายเดียวก็คือฝ่ายของคุณพักและก็ยังไม่ได้มีการตัดสินทางกฎหมายถึงที่สุดนะครับถึงแม้ว่าอนาคตจะมีคำพิพากษาทางกฎหมายเกิดขึ้นแต่มันก็เป็นเรื่องยากครับที่จะตัดสินใจว่ากฎของสัญญาจะมีผลย้อนหลังหรือไม่เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นก่อนที่สโมสรจะเซ็นสัญญาและเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยมันผ่านมาหลายปีก่อนที่อีดายองจะตกลงย้ายมาร่วมทีมนะครับซึ่ง พี เอ โอ เค เนี่ยยังเล่าต่อครับว่าการที่จะถูกยกเลิกสัญญาของทั้งสองคนนี้ได้เนี่ยมันก็อาจจะมีแค่เหตุผลว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ได้รับวีซ่าจากประเทศกรีซคือไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าประเทศแต่ว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยผ่านกระบวนการขอวีซ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยเป็นเหมือนการยืนยันแล้วบอกว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นในเกาหลีเนี่ยจะไม่ส่งผลต่อการไปเล่นอาชีพในลีกของกรีซนั่นเองครับมันเป็นการย้ำชัดว่าเออมันไม่ได้มีผลอะไรนะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเกาหลีในกรีซเนี่ยไม่ไม่ได้นำเรื่องพวกนี้มาเป็นสิ่งตัดสินใจในการยกเลิกสัญญาซึ่งทางเอ่ออีดายองเนี่ยจะได้รับค่าเหนื่อยนะครับค่าจ้างอยู่ที่ปีละประมาณ หกหมื่น ยูโรหรือประมาณสัก สองล้านสี่แสนบาทส่วนอีจายองก็เซ็นไปอยู่ด้วยจะได้เงินน้อยกว่านะครับอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ยูโรหรือประมาณสัก หนึ่งล้านสามแสน บาทต่อปีนะครับทั้งคู่ก็ตอนนี้เซ็นไปก่อนหนึ่งปีนะครับก็คือไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวดราม่าอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาจากการไปเล่นที่ประเทศกรีซนะครับถึงแม้ว่าทั้งคู่จะโดนแบนจากทีมชาติเกาหลีแล้วก็สโมสรในประเทศเกาหลีแต่ก็ยังคงสามารถไปแข่งแล้วก็ไปเล่นที่ต่างประเทศได้คือเพื่อนๆฟังเรื่องราวแบบนี้แล้วมีความเห็นแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างลองพิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยเรื่องราวของคุณพักเนี่ยพอเราดูเราหาข้อมูลเราเห็นว่าเขามีการนำหลักฐานและพยานอะไรต่างๆมาแสดงให้ดูเนี่ยมันก็พอจะมีมูลให้เชื่อได้ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องจริงจากการกระทำในอดีตของอีแจยองนะครับและอีดายองที่เคยทำมาก่อนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องให้ความยุติธรรมกับ ฝั่งของอีดายองด้วยในการออกมาชี้แจงหรือว่าในการเข้าไปต่อสู้ในชั้นศาลเกี่ยวกับเรื่องการฟ้องร้องการหย่าอะไรประมาณนี้แต่ถ้าพูดถึงความรู้สึกเนี่ยแน่นอนว่ามันมีหลักฐานออกมาว่าคุณพักเนี่ยป่วยเป็นแพนิคหรือว่าเป็นหนึ่งในอาการของโรคซึมเศร้าเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ได้รับผลกระทบต่อความรู้สึกของเขาเนี่ยก็น่าเห็นใจมากๆครับโดยในข่าวดังกล่าวเนี่ยเออคือหลังจากที่ข่าวออกมาเนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นนะว่า คือใครสักคนหนึ่งอ่ะชีวิตมันอาจจะพังทลายได้เพียงแค่การพูดหรือการกระทำของใครสักคนแล้วก็เราเห็นแล้วว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมันมีเหยื่อสองคนที่ออกมาพูดทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอาจจะมีเหยื่อมากกว่านี้หรือใครที่ยังไม่ได้ออกมาพูดซะด้วยซ้ำซึ่งเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะยังไงเดี๋ยวเรารอติดตามเรื่องนี้กันต่อไปว่าเออบทสรุปของการตัดสินของศาลเนี่ยในเรื่องการฟ้องหย่าห้าร้อยล้านวอนเนี่ยเออหรือสิบสี่ล้านบาทหรือการโอนที่ดินเนี่ยศาลจะเออให้ทั้งหมดไหมหรือว่าจะลดลงเหลือครึ่งนึงหรือว่าอีแจยองอีดายองจะออกมาพูดกับเรื่องนี้ยังไงเดี๋ยวยังไงรอติดตามถ้ามีอะไรความคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมโจอี้จะนำมาฝากอย่างแน่นอนครับแต่ว่านี่ก็คือความคืบหน้าการดราม่าที่เกิดขึ้นในวงการวอลเลย์บอลเกาหลีอีกแล้วครับทั้งหมดทั้งมวลเธอก็จะไปค้าแข้งที่ พี เอ โอ เค นะที่ประเทศกรีซและในปีหน้ายังไงก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าละกันสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเจอกันใหม่ในครั้งหน้าเดี๋ยวจะนำความคืบหน้าไปฝากผมโจอี้ชัยยุทธลาไปก่อนครับสวัสดีครับ Sport Journey Presented by
ศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง